น้ำบ่มีแมงงองแงงใสปานหยังนะครับเนาะอ่ะ จะโกงกันนะครับเนาะ โอ้ บาดคอจัดเลยวะ สวัสดีครับวันนี้สิย่างพวงนมสูตรผีปอบบอก นะครับอ่าเครื่องปรุงนะครับเนาะตอนนี้เขาก็ซอยพวงนมแล้วนะครับ ซอยพวงนมเรียบร้อยแล้วก็ อ่าเครื่องปรุงนะครับก็ มีกระเทียมซีอิ๊วซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยชูรสแล้วก็น้ำตาลนะครับเนาะนี่ละประมาณนี้แหละครับแต่ว่าบ่บอกเบิดเด้ <laughs> เพราะว่า เป็นสูตรเฉพาะตัวนะครับสูตรผีปอบบอกเนี่ย ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรกะมาหานะครับเนาะมาหาแล้วก็มากินนะครับได้นะครับเนาะเอาพออันนั้นแล้วก็ผสมคลุกเข้ากันให้เข้ากันนะครับหมักไว้ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมง ก็จะได้ที่นะครับเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เนี่ยเพื่อเราสูตรนี่อ่ะเนื้อมันจะนุ่มแล้วก็มันมันก็แซ่บดิ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็เก็บไว้นะครับเนาะประมาณสักชั่วโมงนะครับเนาะ ก็จะได้ที่ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ ผีปอบมาเข้าฝันเมื่อคืนนี้ เอ่อคนมาเข้าฝันว่าอยากกินย่างพวงนมบัดสัตว่า ก็เลยตามใจนะครับเนาะ สูตรผีปอบบอกสัตว่าสูตรนี้ก็แซ่บเพื่อเก่าแหละครับ รอติดตามสักครู่ครับรอย่างนะครับเนาะว่ามันจะแซ่บสักไหนวิธีย่างก็คือหมักเนื้อไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับย่างตำเครื่องหมักเข้ากับเป็นสูตรเฉพาะของสูตรผีปอบนะครับที่บอกไว้นะครับ เนี่ยคุณเป็นตาแซ่บเลย สูตรลับเฉพาะนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากได้สูตรกับ ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรกับมาหานะครับเนาะเราสิเฮ็ดสู้กินซะเด้ รับรองว่าติดใจแน่นอนครับ สูตรนี่ ใส่ทานไม้ขามนะครับโอ้กล้าเป็นตาได้ทานไม้ขามมือกับไฟ กล้าเรามันจะแต่สุกสม่ำเสมอเด้ทานไม้ขามบ่คือทานไม้อื่นมันแก่นนะ นะครับเนาะ รอเบิ่งนะครับรอสักครู่รอติดตามนะครับถ้าผู้ใดอยากได้สูตรกดไลค์กดแชร์ไปเด้อได้ที่แล้วนะครับเนาะไฟก็กล้าแล้ว
เอาบ่เป็นไปเห็นเขาบ่มี
ไฟกล้าละ ย่างเลยครับเอาลงไฟเลย ลงไฟเลยครับ
ลูกเราบ่มีเอาไปเลย
โอ้ยเป็นตาแสบแล้วครับจะเลี้ยวเบื้องนี่ก็เป็นตาแสบแล้วขนาดว่าท่านกินเลย ท่านกินก็เป็นตาแสบแล้ว เฮียเฮียโอ้ยเฮีย เฮีย
มันเป็นหยังนั่น
ก็ไหล มักไหลดิมักไหลคือโคตรนี่บ่ มันธรรมดาได้บ่ เอาจริงด้วยนี่ สูตรนี่นี่ ห่วยได้จับขาเทวดาย่องย่องวะ พูดอะ พูด มาเรียบร้อยครับรอสักครู่ครับ โอ้ยกินหอม ครับเลยครับ พูดอะ ลองครับเบิ่งดู โอ้ย ครับสุกแล้วนะครับเนาะได้ที่เราเด้ สุกแล้ว งามเลยครับ โอ้ยสุกแล้วสุกแล้วมันจะใหม่ได้ อ๋อเป็นตะกินนี่เลยครับโอ้ แทนแทน โอ้ยครับเบิ่งดูครับ น้ำจิ้มกับรสเด็ดนะครับ แก้วเพีย ย่างพวงนม สูตรผีปอบบอกนะครับมีที่นี่ที่เดียว เบิ่งเด้อพี่น้องเลย แต่ว่าก่อนที่ซิมให้ให้เบิ่งนะครับว่าแซ่บซ้ำใดนี่น้ำอมฤตครับ น้ำบ่มีแมงงอแงงใสปานหยังนะครับเนาะอ่ะ จะโกงกันนะครับเนาะ โอ้ บาดคอจัดเลยวะ อ๋อ โอ้เห็ดตอนหน่อยผมว่าเหรอ ตอนหน่อยกันหลายตอนนะครับเนาะโอ้ยครับเบิ้ง กูด่ะ โอ้ยนะครับ อืม อืม ครับครับ อืมอืมอืม น้ำหุ้งลม มันแซ่บปะนี่ดิครับ อืม ครับ อืม อืม ทำเหมือนกัน แซ่บ ครับครับ อืม จะโกงคนนะครับเนาะ จะโกงคนนะครับเนาะ อ่า เรียกน้ำย่อยน้ำย่อยร้ายแล้วตอนนี้แต่ว่ามันบ่พอเลย ไม่งงแงงอีก น้ำปราศจากแมงงงแงงว่าสันว่าหาครับมา อืม มาเข้ากันแท้มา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  ย่างพวงนม สูตรผีปอบบอกครับ ได้ลองแล้วได้ชิมแล้วจะติดใจ ถ้าอยาก ก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับเนาะนัดเวลาล่วงหน้าเดี๋ยวผมจะสู้กินว่าสูตร ผีปอบบอกนี่ มันจะแซ่บต้มไหน คลิปนี้ไว้ต้มนี้กันนะครับ